วันนี้เราจะมาเปิดกล่องโปเกมอนนะคะ ซึ่งเป็นกล่องเหล็กแบบนี้นะ เป็นกล่องโปเกมอนภาคภาษาอังกฤษค่ะ ที่ครบรอบ ยี่สิบห้า ปีนะคะ ก็จะเป็นหน้าของปิกาจูนะคะ ตรงตาเนี่ยก็จะเป็นเลขสองกับเลขห้าอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งจะมีการ์ดพิเศษในกล่องนี้นะ จะมีการ์ดพิเศษอยู่ทั้งหมด สาม ใบนะคะ ซึ่งไม่มีใน ส่วนของภาคภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ภาคภาษาไทยนะคะ จะไม่มีตัว สาม ใบนี้แน่นอน แต่จะเป็นเฉพาะกล่องนี้ที่มันมีมีพิเศษให้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องกันนะคะได้มาในราคาพิเศษนะ เขาลดราคาให้อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบแปด บาทนะคะ โอเค นี่จะเป็นโปเกมอนภาคภาษาอังกฤษ โอเค ก็จะเป็นกล่องเหล็กแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเขาก็จะบอกเราเลยค่ะว่าจะมีการ์ดพิเศษให้เรา สาม ใบนะคะ แล้วก็จะมีการ์ดที่เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องกันนะคะนี่ แล้วก็มีสมุดมีสติกเกอร์ให้เราด้วย เดี๋ยวเราจะมาดูในกล่องกันนะคะ ก็จะเป็นกล่องเหล็กแบบนี้นะ นี่ ข้างในนี่ ตรงนี้เป็น ยี่สิบห้า ปีแบบนี้ เราก็จะมาเปิดกัน โอเค นะคะ กลับหัวนิดนึงนะ นี่ค่ะ ว้าว ดูตัวแรกกัน นี่ สวยมากนะคะ เป็นแบบนี้ แล้วก็เนี่ยค่ะ จะเป็นการ์ดพิเศษนะคะ สาม ใบ นี่ค่ะ สวยมากค่ะ ใบที่สองของเรา ว้าว นี่ค่ะ ไหนมันจะมีพิเศษตรงนี้ด้วย นี่ ใบที่สาม ว้าว วิบวับวิบวับเลยนะคะ อืม เห็นไหม วิบวับวิบวับอย่างนี้ สวยมาก สามใบ แล้วก็เขาก็จะมี นี่ค่ะ เขาก็จะมีเป็นตัวนะคะ ตัวซองให้เราเป็น booster แบบนี้นะคะ สองแพ็ค สองซองนะคะ แบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาแกะกัน แล้วเขาก็จะมีตัวของ ยี่สิบห้า ปีเนี่ย ทั้งหมด หก ซองนะคะ แน่นอนเขามีตัวนี้นะคะ เป็นเกมออนไลน์ของเรา นี่ ต่อไป เขาก็มีในส่วนของสติกเกอร์นะคะ ในส่วนของ นี่ ก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์อีกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์อีกค่ะ นี่ก็จะเป็นสติกเกอร์ ภาคภาษาอังกฤษเนี่ยจะเป็นเหมือนหน้าปิกาจูอะค่ะ แล้วก็มีตรงตาเนี่ยจะเป็นเลขสองกับเลขห้านะคะ อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์ นี่เป็นสมุดนะคะ เป็นสมุดโน้ต นี่ สมุดโน้ต แล้วก็ตัวนี้ อ่า จะเป็น น่าจะเป็นแฟ้มเล็กๆสำหรับใส่การ์ดแน่เลย นี่นะคะ นี่ จะเป็นแฟ้มสำหรับใส่การ์ดนะคะ นี่ ยี่สิบห้า ปี แล้วก็ข้างใน ข้างในอะค่ะ ก็จะมีการอธิบายนะคะ อธิบายการ์ดนะคะ ทั้งสามใบ แบบนี้ให้เราเลยนะคะ นี่ อธิบายรายละเอียด ซึ่งถ้าเกิดใครนะคะ เอาการ์ดเหล่านี้เนี่ยไปขายบน eBay เนี่ย เราก็สามารถที่จะนำตัวรายละเอียดตรงนี้ค่ะ ไปใส่ใน description ในการลงขายบน eBay ได้เลยนะคะ ที่เบเคยเปิดกล่องโปเกมอนนะคะ ที่เป็นกล่อง Celebrate ครบรอบ ยี่สิบห้า ปีเนี่ย กล่องนั้นนะคะ มันก็จะเป็นหนังสือเป็นเล่มแบบนี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวในซองนี้เนี่ย ที่เราจะเปิดกัน ยี่สิบห้า ปี เราจะมาดูกันนะคะว่าเราจะได้ Celebrate เนี่ยใบไหนบ้างนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีใบที่เป็น promo นะคะ นี่ นี่เขาจะมีตั้งแต่นี้เลยนะคะ นี่เราจะมาดูกันว่าเราเนี่ยจะได้ใบไหนบ้าง แล้วเราจะขาดใบไหนนะคะ ซึ่งสามใบเนี้ยที่พิเศษอะค่ะ เขาจะไม่มี เขาจะไม่มีในเล่มนี้นะ เพราะมันเป็นพิเศษนอกเหนือ เขาก็เลยจะเป็นเป็นใบแบบนี้เพิ่มให้กับเราสำหรับกล่องแพ็กเกจกล่องนี้นะคะ ที่เป็นโปเกมอนครบรอบ ยี่สิบห้า ปีภาษาอังกฤษนะคะ แสดงว่า สาม ใบนี้เนี่ย ถ้าเกิดใครอยากได้การ์ด สาม ใบนี้พิเศษ จะต้องซื้อกล่องนี้เท่านั้นนะ นี่นะคะ นี่ หก ซองนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันค่ะ เราจะมาตามหาโปเกมอน การ์ดโปเกมอนนะคะ ที่เป็นลิซาดอนครบรอบ ยี่สิบห้า ปี ภาษาอังกฤษกันนะคะ โอเค อันนี้แน่นอนเลย สำหรับเล่นออนไลน์นะคะ เรามาดูกันดีกว่า ว้าว ใบที่หนึ่งค่ะ โอ้ มิว ซองหนึ่งจะมีทั้งหมดสี่ใบนะคะ เรายังไม่ได้ใบพิเศษโปรโม โอเค นี่นะคะ โอเค อ่า เห็นฟอยล์มาแล้วนะคะ เพว่า นี่ อันนี้คือใบโปรโมนะคะ อันนี้นี่ถ้าเกิดเป็นภาคภาษาไทยหรือว่าภาคภาษาญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือใบ Celebrate แต่เป็นใบ promo ค่ะ โล โอเค ขอใส่ซองก่อนนะคะ อันนี้เป็น Professor นะคะ นี่ครบรอบ ยี่สิบห้า ปีนะคะ ใบนี้เนี่ยพี่เอได้ภาษาไทยมาแล้วนะคะ แต่ภาษาญี่ปุ่นยังไม่ได้นะ ใบนี้เนี่ยที่ครบรอบ ยี่สิบห้า ปีนะคะ โอเค เราได้มาแล้ว สอง นี่คือพิเศษนะคะ นี่คือพิเศษที่หายากนะ โอเค นี่คือใบโปรโมค่ะ ว้าว ว้าว สวยมาก สวยมากๆ เดี๋ยวพี่ค่อยทำคลิปที่ครบรอบ ยี่สิบห้า ปีนะคะ ถ้าครบแล้วเนี่ย ภาษาไทยเนี่ยของพี่เอครบแล้วนะคะ ยังขาดภาษาญี่ปุ่นอยู่ แล้วก็ตอนนี้ภาษาอังกฤษเนี่ย เรา เดี๋ยวเราจะมาดูว่าจะครบไหมนะคะ โอเค อ่ะ นี่พิเศษ อ๋อ ลิซาดอนนะคะ ลิซาดอนภาษาอังกฤษ ลิซาดอน ลิซาดอนภาษาอังกฤษ โอ้ ได้ซ้ำอีกหนึ่งใบนะคะ Professor ซ้ำค่ะ Professor ซ้ำ ลิซาดอนจ๋า ลิซาดอนจ๋า อึ๊บ โอ้ ได้ ปิกาจูนะคะ ได้ปิกาจู ว้าว โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเรียบร้อยนะคะ ก่อนที่เราจะมาใส่แฟ้มกันนะคะ เรามาเปิด booster อีกสองซองกันนะคะว่าจะเจอของดีอะไรบ้างนะคะ เรามาดูซองที่หนึ่งกันก่อนเลยโอเค Energy มาแล้วนะคะ แต่ไม่ใช่ Energy Foil นะ ว้าว ได้แล้วค่ะ ภาคภาษาอังกฤษของพี่เอนะนะอันนี้คือร่างหนึ่งนะคะ โอเค อันนี้เป็นเทรนเนอร์ อันนี้พี่เอขอใส่ซองเขานิดนึง เขาเป็นลิเซดอนแต่ว่าอยู่ในร่างหนึ่งอยู่นะคะ โอเค อันนี้พี่เอใส่ซองเขาหน่อย ต่อไปอีกซองหนึ่งนะคะ ดูซิจะได้ Full Art การ์ดพิเศษ วี Max หรืออะไรบ้างไหมนะคะ เรามาดูกัน ก็สวยนะเนี่ย นี่คือการ์ดภาคภาษาอังกฤษของเรา อ๋อ นี่ก็เป็นฟอยล์นะคะ นี่ Energy โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวปึ้งนี้เพก็ต้องไปจัดแฟ้มต่างหากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดแฟ้มโปเกมอนครบรอบ ยี่สิบห้า ปีกันค่ะ ว่าพี่เอขาดตัวไหนกันบ้างนะคะ นี่คือแฟ้มโปเกมอนครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของพี่เอนะคะ รอบที่แล้ว รอบที่แล้วที่เราเปิดกล่องกันนะคะ เปิดกล่องที่เป็นเซตของเซเลเบตเล่มนี้นะคะ ที่เราเปิดกล่องกันแล้วเดี๋ยวเราจะมาจัดแฟ้มกันนะว่าเรายังขาดตัวไหน เรามาดูผลประกอบการกันนะคะ เพจจัดแฟ้มเรียบร้อยแล้วค่ะ ตั้งแต่ที่เป็นกล่องเซเลเบตนะคะ ครั้งแรกนะคะ กล่องนี้ และล่าสุดก็คือที่เป็นกล่องเหล็ก เมื่อสักครู่ที่เพเปิดกล่องนะคะ พี่ก็มาจัดแฟ้มและนี่เรามาดูกันนะคะ ถ้าเป็นการ์ดนะคะ ก็เพก็จะขาดนี่ เห็นไหม ขาดหลายใบอยู่นะคะ ยังยังไม่ได้ เอ่อ ลิซาดอนนะคะ ที่เป็น ยี่สิบห้า ปี ช ช่องนี้ยังโบเยอะเลย หน้านี้ของพี่เอนะ นี่ ตัวนี้สี่ สี่ สี่ตัวนี้นะคะ พี่เอเพิ่งได้มา นี่ ได้เพิ่งเขามาเมื่อรอบที่แล้วนะคะ ยังขาดอยู่ มิว มิวสีทองตำแหน่งนี้นะคะ แล้วก็ลิซาดอนนี่ ตรงนี้แน่นอนยังขาดนะคะ โอ้ อันนี้ยังขาดอีกสี่ช่องเหมือนกันนะคะ หน้านี้ขาดทั้งหน้าเลยค่ะ แต่สี่ใบนี้พิเศษมากๆตรงที่ว่ามันจะเป็นใบพิเศษนะคะ จะไม่มีในหนังสือเล่มนี้ มันจะเป็นเหมือนทำพิเศษออกมาสำหรับกล่องแต่ละกล่องที่เป็น Celebrate ครบรอบ ยี่สิบห้า ปีที่เป็นของภาคภาษาอังกฤษอะค่ะ อันนี้จะหายากมากเลยนะ สี่ตัวนี้ เดี๋ยวพี่เอจะเอาผล Data Mining มาโชว์ให้กับทุกคนด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวรอติดตามนะว่าคลิปหน้าพี่เอจะเปิดกล่องโปเกมอนครบรอบ ยี่สิบห้า ภาษาอังกฤษนะคะ จะเปิดพร้อมกันทีเดียวอีก สอง กล่องนะ เดี๋ยวจะเป็นกล่องอะไรนั้นรอติดตามในคลิปหน้ากันนะคะ